เคล็ดลับสำคัญคือ หัวกระเทียมแก่มีสรรพคุณดีมากกว่าเมื่อเทียบกับหัวกระเทียมอ่อน ที่สำคัญควรรับประทานกระเทียมสดๆ ได้ประโยชน์ดีมากกว่า หากเมื่อนำกระเทียมไปปรุงอาหารแล้ว จะได้ประโยชน์ลดน้อยลงค่ะ ข้อ 3 ขมิ้นชัน ขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมิน เป็นส่วนประกอบหลัก เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์การศึกษาวิจัยพบว่า การบริโภคเคอร์คูมิน มีความสัมพันธ์กับการทำงานของปอด สุขภาพปอดที่ดีมากขึ้นได้จริงค่ะ ขมิ้นชัน เป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน มีฤทธิ์ขับลม โดยขมิ้นมีสารชื่อ เคอร์คูมิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ ขมิ้นชัน รับประทานจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติ และช่วยลดอาการของโรคภูมิแพ้ และแก้หวัดได้ดีมากๆ และขมิ้นชันช่วยบำรุงปอดให้มีสุขภาพดีและแข็งแรงค่ะ ลดอาการโรคภูมิแพ้ทางจมูกที่หายใจไม่คล่อง ไม่ค่อยสะดวก ให้หายใจได้สะดวกขึ้นค่ะ และขมิ้นก็สามารถช่วยลดสารพิษหรือลดอาการอักเสบในปอดได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญขมิ้นชันยังช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีมากๆอีกด้วยค่ะ ข้อ 4 หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่มีสารเคอร์ซิตินสูง ซึ่งเป็นสารสำคัญที่มีศักยภาพในการป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ หอมหัวใหญ่ จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่า หอมหัวใหญ่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สามารถชะล้างสารพิษที่มีอยู่ในปอดได้ดีมาก โดยการรับประทานหอมหัวใหญ่อย่างต่อเนื่อง ระหว่าง 1-7 หัวต่อสัปดาห์ และนอกจากนี้หัวหอมยังมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติต่อต้านโรคไข้หวัด อาการเจ็บป่วยต่างๆ ของร่างกายได้ดีอีกด้วยค่ะ ข้อ 5 แอปเปิล แอปเปิลมีวิตามินซีและเส้นใยสูง โดยแอปเปิลแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดค่ะ ทางการแพทย์มีงานวิจัยพบว่า แอปเปิลอุดมไปด้วยวิตามินซี อี เบต้า